สวัสดีครับผมชื่อพิเชษฐ์ วณิชชาพงษ์เจริญนะครับเป็นอาจารย์ประจำ วิทยาลัยเพื่อการค้นคว้าระดับรากฐานนะครับ จากมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องกลศาสตร์ลากรานจ์เบื้องต้นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับครับวิชากลศาสตร์คลาสสิกนะครับเป็นวิชาที่ว่าด้วย การเคลื่อนที่ของวัตถุ ภายใต้อิทธิพลของแรงนะครับถ้าเราพูดอย่างย่อๆคือการเคลื่อนที่ของวัตถุจะอธิบายเป็นฟังก์ชันของเวลานะครับอย่างเช่นในกรณีการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิติครับของวัตถุหนึ่งชิ้นนะครับ ก็จะอธิบายด้วยฟังก์ชันที่เราอาจจะเขียนเป็นแบบนี้นะครับเป็น เอ็กซ์ ที ครับซึ่งถ้าเราจะพลอตกราฟของมันนะครับ เราอาจจะวาดกราฟในลักษณะ คือ กราฟของการเคลื่อนที่อาจจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับของฟังก์ชัน เอ็กซ์ ที ถ้าเรามีวัตถุแล้วเราทราบแรงลัพธ์ที่กระทำกับวัตถุ ครับอย่างเช่นลักษณะแบบนี้ เราจะหาฟังก์ชัน ที่อธิบายการเคลื่อนที่ของวัตถุนี้ได้อย่างไรนะครับ คือขั้นตอนแรกเราก็จะเขียนสมการ ที่เรียกว่าสมการการเคลื่อนที่แล้วเราก็แก้สมการการเคลื่อนที่นี้นะครับคำตอบของสมการนี้ก็จะเป็น ฟังก์ชัน นะครับซึ่งอธิบายการเคลื่อนที่หรือหรือถ้าเรากล่าวในอีกแง่หนึ่งก็คือความสำคัญของ ฟังก์ชันนี้ก็คือ ฟังก์ชันนี้สำคัญอย่างไรก็คือเป็นคำตอบของสมการนี้นั่นเองครับ มีหัวข้อหนึ่งในวิชากลศาสตร์คลาสสิกนะครับที่ชื่อว่ากลศาสตร์ลากรานจ์นะครับใน หัวข้อนี้เนี่ย คือ จะมี ปริมาณปริมาณหนึ่งที่เก็บรวบรวมข้อมูลของระบบนะครับซึ่งปริมาณนี้เราเรียกว่า action นะครับก็คือ เขียนด้วยสัญลักษณ์ ตัว S นี้นะครับ เเดี๋ยวจะยกตัวอย่างครับขอเวลาลบกระดานแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวอย่างของ action นะครับอย่างเช่นในกรณีของ มวลติดสปริงนะครับโดยที่วัตถุมวล m ติดกับสปริงที่มีค่าคงที่ k วางอยู่บนพื้น ลื่นนะครับพื้นที่ไม่มีความฝืดแล้วเราจะศึกษาการเคลื่อนที่ของระบบนี้นะครับ ซึ่ง Action ของระบบนี้นะครับจะเขียนอยู่ ด้วยสมการที่หน้าตาแบบนี้นะครับ โดยที่ x dot ก็คือ dx by dt ครับ ซึ่งถ้าถ้าเกิดเรามีฟังก์ชันขึ้นมาแล้ว สมสมมุติว่ามีฟังก์ชันของเวลาอันหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ได้อธิบายการเคลื่อนที่ของระบบนี้นะครับเราใส่ฟังก์ชันนี้เข้าไปใน action ในในทางด้านขวามือของสมการเราจะได้ค่า action มาซึ่ง เกี่ยวข้องกับฟังก์ชันฟังก์ชันนี้นะครับ ถ้าเราพิจารณาระบบระบบใดๆนะครับสมมุติว่าหยิบมาระบบหนึ่งแล้ว action สามารถเขียนอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราจะสมมุติว่าเรายังไม่สนใจ เรายังไม่ทราบว่าเส้นทางหรือว่าฟังก์ชันที่อธิบายการเคลื่อนที่ของวัตถุหน้าตาเป็นอย่างไรครับเรา แต่ว่าเราจะลองมาพลอตกราฟนะครับของฟังก์ชันต่างๆลองดูในรูปแบบต่างๆครับซึ่งเป็นฟังก์ชันของเวลา ครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือ ถ้า เราเอาแต่ละฟังก์ชันนะครับอย่างเช่นในกรณีในตัวอย่างนี้นะครับเราก็มีเขียนไว้ ห้าฟังก์ชันครับ อย่างเช่นเราเอาฟังก์ชันนี้เข้าไป แทน ใน action เราก็จะได้ตัวเลขออกมาครับเอาฟังก์ชัน ตัวต่อมาแทนก็ได้ได้ตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะครับก็ทำอย่างนี้ไปนะครับสำหรับฟังก์ชันใดๆนะครับ ซึ่งความพิเศษของ ฟังก์ชันที่อธิบายการเคลื่อนที่ก็คือ เป็นฟังก์ชันที่ทำให้ค่าของ action มีค่า extreme ครับเราก็มักจะนึกถึงการ diff ใช่ไหมครับการหาอนุพันธ์นะครับซึ่ง ก็คือ แปลว่าเราอาจจะมอง s เป็นฟังก์ชันของ ฟังก์ชันเหล่านี้นะครับหรือว่าเป็นฟังก์ชันของเส้นทางต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วเราก็ diff เทียบเส้นทาง แต่ปัญหาก็คือตอนที่เราเรียนแคลคูลัสเนี่ยเราไม่เคย diff เทียบอะไรที่ซับซ้อนขนาดนี้นะครับเราเคยแต่ diff เทียบตัวแปรครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกันว่า แล้วเราจะทำอย่างไรนะครับไอเดียก็คือเราจะแปลงปัญหาที่ดูซับซ้อนนี้ให้เป็นปัญหาที่ง่ายขึ้นนะครับเป็นปัญหาที่เราใช้สามารถใช้แคลคูลัสสำหรับหนึ่งตัวแปรในการแก้ได้ สำหรับวิธีการแปลงปัญหาให้ง่ายขึ้นนะครับขั้นตอนแรกเราก็จะสมมุติก่อนว่าเส้นทางที่ หรือว่าฟังก์ชันที่อธิบายการเคลื่อนที่ ครับคือฟังก์ชัน x ศูนย์ t แล้วเราก็ ศึกษา เส้น กราฟเส้นต่างๆอื่นๆนะครับซึ่งมีคุณสมบัติตามนี้นะครับคือสามารถเขียนอยู่ในรูปของ x ศูนย์ t บวก alpha คูณ eta t โดยที่ eta คือฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งที่มีค่าเป็นศูนย์ที่เวลาเริ่มต้นและเวลาปลายนะครับซึ่ง เส้น กราฟต่างๆที่อธิบายโดย ฟังก์ชันลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คือจะมีลักษณะตามที่วาดนะครับก็คือ ที่เวลาเริ่มต้นก็จะมี ตำแหน่งเริ่มต้นก็จะเป็นตำแหน่งเดียวกับที่อธิบายโดยฟังก์ชันที่อธิบายการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับแล้วก็ตำแหน่ง สุดท้ายที่เวลาสุดท้ายเนี่ยก็คืออธิบายด้วยตำแหน่งของการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับซึ่งจะจะตรงกันนะครับ คราวนี้ ถ้าเราเปลี่ยนค่าอัลฟาไปเรื่อยๆเราก็จะได้เส้นกราฟที่ลักษณะแตกต่างกันไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ถ้าอัลฟาเท่ากับศูนย์ก็คือเป็นเส้นของ ฟังก์ชันที่อธิบายการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับในขณะที่ ถ้าอัลฟาค่าอื่นๆมันก็ก็จะได้กราฟเส้นอื่นๆนะครับ ซึ่งการเตรียมการนี้นะครับช่วยให้เราลดรูปจากปัญหาที่ซับซ้อนนะครับก็คือปัญหาที่เราดิฟเทียบเส้นทางซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเขียนว่าอย่างไรนะครับเป็นปัญหาที่ง่ายๆคือเป็นปัญหาที่เราจะดิฟเทียบอัลฟา ซึ่งเราก็อาจจะเขียนในลักษณะ แบบนี้นะครับ diff action เทียบอัลฟา แล้วก็ณ อัลฟาเท่ากับศูนย์ เราก็จะได้อนุพันธ์นี้มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับซึ่งเป็นเป็นการบอกว่าฟัง action นี้มีค่า extreme สำหรับสำหรับอัลฟาเท่ากับศูนย์นะครับเราจะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือ action คือปริมาณที่เขียนในลักษณะแบบนี้นะครับในลักษณะของ integral แบบนี้ครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยน ฟังก์ชัน x ให้อยู่ใน รูปของ ให้สามารถอธิบายด้วยอัลฟานะครับเราเขียนเป็นลักษณะนี้นะครับตามรูปที่วาดไว้ก่อนหน้านี้นะครับเราแทนค่า x ในลักษณะนี้เข้าไป ที่สมการข้างบนนี้นะครับ x ก็จะโดนแทนด้วย x ศูนย์ t บวก alpha eta t นะครับในขณะที่ x dot ก็คือ ก็จะดิฟเทียบเวลาที่ตรง x ศูนย์แล้วก็ดิฟเทียบเวลาที่ eta นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เรามาหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนี้กันนะครับ ทางด้านขวามือของสมการ เราก็มาดูว่ามีอัลฟาอยู่ตรงไหนบ้างครับคืออัลฟาก็จะอยู่ใน argument ที่หนึ่งกับ argument ที่สองของฟังก์ชัน L ตัวนี้นะครับซึ่งเราก็จะใช้วิธีการ ของกฎลูกโซ่นะครับโดยการ หาอนุพันธ์เทียบกับ argument ตัวแรกนะครับ แล้วก็ หาอนุพันธ์ของ argument ตัวแรกเทียบกับอัลฟานะครับ และทำในทำนองเดียวกันกับ argument ตัวที่สองนะครับ ซึ่งเราจะได้ ทางด้านขวามือของสมการในลักษณะนี้นะครับคราวนี้เราหาอนุพันธ์เทียบอัลฟาแล้วขั้นต่อไปก็คือเราจะ ให้อัลฟาเท่ากับศูนย์นะครับ กำหนดให้อัลฟาเท่ากับศูนย์ ซึ่งเมื่อเราเซตอัลฟาเท่ากับศูนย์ทางด้านซ้ายมือของสมการนะครับก็แปลว่าทางด้านขวามือของสมการเราจะทำเช่นเดียวกันนะครับคือเราเจออัลฟาที่ไหนเรา เซตให้อัลฟาเป็นศูนย์ทุกๆที่นะครับซึ่งในที่สุดแล้วสมการทางฝั่งขวามือก็จะออกมาอยู่ในลักษณะตามรูปนี้นะครับ คราวนี้เราจะในขั้นตอนต่อไปเราจะทำการ integrate by part สำหรับ eta ตัวนี้นะครับ แต่ผมจะเขียน ฟังก์ชัน L ตัวนี้ย่อๆนะครับเป็นแทนที่จะเป็นใส่ argument ไปด้วยก็จะเขียนแค่ L เฉยๆนะครับ เธอ พจน์แรกเราไม่ทำอะไรกับมันนะครับเราก็เก็บปล่อยมันทิ้งไว้ก่อน และในขณะที่พจน์ที่สองเราจะ ใช้ integration by part นะครับสำหรับตัวนี้ นะครับซึ่ง พจน์ที่สองพจน์ที่สามของสมของ บรรทัดที่สองเกิดจากการทำ integration by part ของพจน์ที่สองครับของบรรทัดแรก เราสังเกตว่า พจน์นี้นะครับ เป็นเอ่อเป็นการ integrate ของ total derivative ซึ่งก็จะเท่ากับ ซึ่งเราก็จะต้องมีการเขียนค่าของ eta ที่ ที ไอ กับ eta ที่ ที เอฟ นะครับซึ่งเรากำหนดให้ eta เป็นฟังก์ชันที่เป็นศูนย์ณเวลา ที ไอ กับ ที เอฟ ดังนั้น พจน์นี้ก็จะเป็นศูนย์ไปนะครับ สิ่งที่เราเหลือก็คือ นะครับ เราเราก็จะเหลือพจน์แรกกับพจน์ที่สามนะครับเราก็แค่จับมารวบด้วยกันครับ คราวนี้ ฟังก์ชัน eta เป็นฟังก์ชันใดๆที่มีคุณสมบัติเพียงแค่ ควรจะมีค่าเป็นศูนย์ที่ ที ไอ กับที่ ที เอฟ นะครับดังนั้นแปลว่า ถ้าเกิดว่าเราให้ ปริมาณนี้เป็นศูนย์ โดยที่ eta เป็นค่าใดๆดังนั้นโดยที่ eta เป็นฟังก์ชันใดๆดังนั้นก็แปลว่า เราก็จะต้องกำหนดให้ ปริมาณในวงเล็บนี้มีค่าเป็นศูนย์นะครับ สรุปก็คือเมื่อเรา diff s เทียบอัลฟาแล้วเราเซตอัลฟาเท่ากับศูนย์แล้วเรากำหนดให้ ตัวตัวนี้เป็นศูนย์เราก็จะได้สมการสมการนี้มานะครับซึ่งก็คือสมการนี้ชื่อว่าสมการของออยเลอร์ลากรานจ์นะครับหรือถ้าผมอยากจะเปลี่ยนชื่อตัวแปรเล็กน้อยกลับไปใช้แทนที่จะเป็น x ศูนย์ก็เป็นชื่อ x ปกติ อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งสมการนี้จะทำหน้าที่เป็นสมการที่อธิบายการเคลื่อนที่ สำหรับ ระบบมวลติดสปริงนะครับที่เราพูดยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้นะครับฟังก์ชัน L ที่เรายกขึ้นมาสำหรับระบบนี้นะครับก็คือมีหน้าตาตามที่กล่าวไว้ข้างต้นก่อนหน้านี้นะครับก็คือหนึ่งส่วนสอง mv กำลังสองลบหนึ่งส่วนสอง kx กำลังสองครับเราจะมา เขียนกันว่าสมการออยเลอร์ลากรานจ์ของ ฟังก์ชันนี้เป็นอย่างไรนะครับ ขั้นแรกก็คือเราหา derivative เทียบกับ x ครับ แล้วก็ต่อมาเราก็หาเทียบกับ x dot ครับ ซึ่งก็จะเป็นการหาอนุพันธ์เทียบกับเทอมแรกเทอมเดียวนะครับซึ่งขึ้นกับมีแค่เทอมแรกที่ขึ้นกับ x dot นะครับ เสร็จแล้วปริมาณนี้เราก็จะมาหาอนุพันธ์เทียบเวลานะครับ จากนั้นสมการออยเลอร์ลากรานจ์ก็คือ ครับหลังจากจัดรูปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ ก็คือ กฎของนิวตันข้อที่สองนะครับสำหรับระบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง x เราก็สามารถ แก้จากสมการนี้เราสามารถแก้หา x ได้นะครับ ซึ่ง x ก็เป็นฟังก์ชันที่อธิบายการเคลื่อนที่ของวัตถุสำหรับระบบนี้นั่นเองนะครับ